เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องที่รักครับ วันนี้เรามาภาวนาวอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา บางทีบางอย่างสิ่งดีๆอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำในชีวิตประจำวัน อาจจะเกิดผลใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่อาจจะมีผลต่อชีวิตของคนรอบข้างของเราก็เป็นได้ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิบัติตามคำสอนที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้กับเราในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แม้เพียงเล็กน้อยในชีวิตของเรา บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าเหมือนกับสิ่งใด เราจะเปรียบพระอาณาจักรกับสิ่งใด พระอาณาจักรก็เหมือนกับเมล็ดมัสตาร์ด ซึ่งชายคนหนึ่งทิ้งไว้ในสวนของตน มันเติบโตขึ้นและกลายเป็นต้นไม้ จนกระทั่งบรรดานกในอากาศมาทำรังอาศัยบนกิ่งได้ พระองค์ยังตรัสอีกว่า เราจะเปรียบพระอาณาจักรของพระเจ้ากับสิ่งใด พระอาณาจักรก็เหมือนกับเชื้อแป้งที่หญิงคนหนึ่งนำมาเคล้าผสมกับแป้งสามถัง จนแป้งฟูขึ้นทั้งหมด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าทรงใช้อุปมาสองเรื่องนะครับ เพื่อบรรยายถึงพระอาณาจักรของพระเจ้า ได้แก่เมล็ดมัสตาร์ด แล้วก็เชื้อแป้ง เมล็ดมัสตาร์ดเนี่ยเป็นเมล็ดที่เล็กๆ แต่กลับสามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ พระองค์ทรงต้องการจะอธิบายว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ แต่ก็จะสามารถเติบโตแล้วก็เติบใหญ่ จนมีอิทธิพลปกคลุมทั่ว พื้นที่หรือแม้กระทั่งทั่วจิตใจของคนได้ ส่วนเชื้อแป้งก็เป็นแค่สารเล็กๆเช่นกัน แต่กลับสามารถทำให้แป้งขยายจนมีปริมาณมากขึ้น ฟูขึ้นได้ ซึ่งพระอาณาจักรของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนเชื้อที่เล็กๆจนเราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยสายตา แต่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในที่สุด อุปมาทั้งสองเรื่องนี้ต่างก็สอนเราว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าไม่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ด้วยตา แต่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจของเราครับ เป็นความจริงที่ ค่อยๆเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกทีละเล็กทีละน้อย แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งนั้นเสมอไปก็ตาม แล้วการเป็นส่วนหนึ่งของพระอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราแต่ละคนถูกเรียกให้เป็นเมล็ดมัสตาร์ดเนี่ยแหละ หรือว่าอาจจะเป็นเชื้อแป้งในท่ามกลางสังคม ในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องของเรา เราถูกเรียกให้ทำตัวเล็กๆ สุภาพถ่อมตน ขณะเดียวกันเราก็ได้รับเรียกให้เติบโต แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกรอบตัวเราด้วยเช่นกัน แล้วเราจะทำตัวเป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดกับเชื้อแป้งได้ยังไงบ้างครับ มีสามอย่างที่ผมนำเสนอในเช้าวันนี้นะครับ ประการแรกเราสามารถทำตัวเล็กๆได้ ไม่ใช่ตัวแบบกายภาพนะครับ แต่หมายถึงว่าความสุภาพถ่อมตัวเนี่ย ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีเงินหรือมีอำนาจมากมาย ถึงจะสามารถหรือถึงจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้างความแตกต่าง หรือว่าเพื่อทำความดีอะไรสักอย่าง แต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ บางทีเรามีน้ำใจกับผู้อื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เราสละเวลาที่จะเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัดหรือช่วยงานการกุศลอะไรก็ตาม เราบริจาคเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะรวบรวมให้เป็น สิ่งใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในสังคมในวัดของเราในพระศาสนจักรของเราก็เป็นได้ ประการที่สองเราถ่อมตัวได้ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกคนรอบตัวเราเท่านั้น แค่พอใจที่จะทำงานอะไรบางอย่าง เบื้องหลังปิดทองหลังพระ แล้วก็ปล่อยให้พระเป็นเจ้าได้ทำงานผ่านทางกิจการเล็กๆของตัวเรา ประการที่สามเราอดทนได้ครับ เมล็ดมัสตาร์ดเนี่ยยังต้องใช้เวลาสักช่วงเวลาหนึ่งถึงจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แม้กระทั่งเชื้อแป้งก็ต้องใช้เวลาแป้งถึงจะฟูขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราเองก็อดทนและก็ภาคเพียรในงานในกิจการที่เราทำเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้าด้วยเช่นกัน พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราดำเนินชีวิตเหมือนกับเมล็ดมัสตาร์ดหรือกับเชื้อแป้งแล้วเราก็เราก็กำลังช่วยสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้า และกำลังช่วยให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่มีความรัก มีความยุติธรรม และก็มีสันติสุขมากขึ้นแล้วล่ะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรและนำทางเราทุกคนครับ